สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง กุมภาหกสามนะครับ โจทย์ให้ เอ็น เอส แทนจำนวนสมาชิกของเซต S ถ้า A B และ C เป็นเซตโดยที่ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า N ของ A union B union C เท่ากับ หนึ่งร้อย N ของ A union B ลบ C เท่ากับ สามสิบห้า และ N ของ C ลบ A union B เท่ากับ เก้า แล้ว เอ็น เอ intersect B เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ก็ข้อนี้เขาถามหาจำนวนสมาชิกของ A intersect B นะครับ โดยที่มันเป็นโจทย์เรื่อง สาม วง พี่แบงค์มองอย่างนี้ว่าในที่นี้ก็วาดวงพื้นฐานขึ้นมาก่อน ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนด universe นะครับ ก็เลยไม่ได้วาดกรอบ อย่างแรกเลยจากตัวนี้นะครับ เรารู้ว่า A union B union C มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่าไม่ขอโทษครับ พูดผิด เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี นะครับ ก็คือจำนวนสมาชิกของทุกวงบวกกันได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทีนี้จำนวนสมาชิกของ A union B union C นะครับ หมายความว่าถ้าเอาพื้นที่ทั้งหมดในนี้มารวมกันต้องมีค่าทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ โอเค ทีนี้ถัดมาพื้นที่ของ A union B ลบ C คือ สามสิบห้า ถ้าพี่แบงค์รู้ว่า A union B คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่คือ A union B แต่ลบออกด้วยส่วนที่ซ้ำกับ C ก็คือลบตรงนี้ออกไป เพราะฉะนั้น สามสิบห้า เนี่ย มันกำลังกินพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ถ้าตรงนี้ทั้งหมดคือ สามสิบห้า จำนวนสมาชิกมีอยู่ สามสิบห้า จากการที่เรารู้ว่า A union B union C เมื่อกี้ตัวนี้ครับ ที่มันเป็น หนึ่งร้อย เรารู้ว่าในนี้มันมี หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าพี่แบงค์จะรู้พื้นที่ตรงไหนได้บ้างครับ มันเหมือนกับว่าพี่แบงค์จะรู้พื้นที่วง C ทั้งวงเลยไหมถ้าพี่แบงค์ดูในเชิงของพื้นที่ เนื่องจากทั้งหมดไปแล้วเอ่อทั้งหมดมีอยู่ หนึ่งร้อย แต่ตรงสีแรงเงาตรงสีชมพูเมื่อกี้มันคือ สามสิบห้า แปลว่าจำนวนสมาชิกของ C เนี่ยนะครับ มันก็คือ หนึ่งร้อย ลบ สามสิบห้า หรือก็คือ หกสิบห้า นั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดมาพี่แบงค์กลัวจะดูรูปไม่รู้เรื่อง พี่แบงค์วาดรูปใหม่อีกทีหนึ่งโอเค คราวนี้ A B C เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เขาบอกว่า C ลบ A union B เท่ากับ เก้า ถ้าเราบอกว่าตรงนี้คือ C แล้วลบออกด้วย A union B แปลว่ามันก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้ถูกไหมครับ ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์ก็เลยรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เหลืออยู่ เก้า นะครับ โอเคไหม เพราะว่านี่คือวง C ทั้งวง แล้วลบด้วยส่วนที่ซ้ำกันออกไป ก็เลยเหลือพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น เก้า โจทย์ถามหา A intersect B นะครับ ก็คือโจทย์ถามหาตรงนี้ว่าตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ ตอนนี้มันเหมือนกับว่านะครับ ถ้าดูตามนี้นะ พี่แบงค์รู้ C แล้ว แล้วก็รู้พื้นที่ตัวนี้ด้วย การที่เรามีสมการนี้มาแล้วพี่แบงค์รู้ C มันก็เลยทำให้พี่แบงค์รู้ว่าจาก เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นพอพี่แบงค์รู้ว่าตัวนี้คือ หกสิบห้า เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก N เอ่อ บวก หกสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แปลว่า เอ็น เอ บวก เอ็น บี ก็เลยมีค่าย้าย หกสิบห้า ไปลบนะครับ ก็เลยเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เก็บไว้ก่อน ทีนี้จากการที่พี่แบงค์รู้ เก้า ตัวนี้เนี่ย ถ้าเรารู้ว่า A union B union C คือ ร้อยหนึ่ง แล้วเรารู้ไปแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้คือ เก้า มันเหมือนกับว่าพี่แบงค์จะสามารถหาพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดได้ ซึ่งเราเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่า A union B ถูกไหมครับ ถูกไหม ถ้าตรงนี้ทั้งหมด ดังนั้น A union B ของพี่แบงค์ก็เลยเกิดจากทั้งหมดมี หนึ่งร้อย แล้วตัวนี้เอาไปแล้ว เก้า นะครับ แปลว่าตัวนี้ก็เลยเหลือ เก้าสิบเอ็ด ป่ะ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยรู้ข้อมูลมาอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนสมาชิกของ A union B เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด ด้วย ปกติสูตร union ของสองวงเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ intersect ด้วยนะครับ ก็คือสูตรว่า เอ็น เอ union B เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี นะครับ ลบด้วย เอ็น เอ intersect B นี่ไงครับ ตัวที่เราอยากรู้ แล้วข้อมูลเราก็มีครบทุกอย่างแล้วนี่ว่าตัวนี้คือ เก้าสิบเอ็ด แต่สองตัวนี้บวกกันได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ถ้าพี่แบงค์ใช้การแก้สมการก็คือย้าย เอ็น เอ intersect B มาฝั่งนี้ ก็ย้าย เก้าสิบเอ็ด กลับไปลบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเหลือ สี่สิบสาม นะครับ ก็ข้อนี้คือ สี่สิบสาม นะครับ ก็ข้อนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะมองแล้วในเรื่องของรูปภาพเนี่ย พี่แบงค์ชอบใช้ในเรื่องการแรงเงามาอธิบาย เพราะว่ามันมันไม่ต้องเซตตัวแปรเยอะดีนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวแปรบางตัว อย่างเงี้ย พี่แบงค์ไม่รู้ว่า A คือเท่าไหร่ B คือเท่าไหร่ แต่สุดท้ายพี่แบงค์สามารถหาคำตอบในโจทย์ที่เขาอยากได้นะครับ ก็หลังๆมาข้อสอบแพทออกแบบนี้ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ เหมือนกับว่าไม่รู้แค่บางตัว แต่ก็ยังหาคำตอบได้อยู่นะครับ อ่ะโอเค ข้อนี้ตอบข้อสองนะครับ